สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับกับอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ วันนี้ก็มาตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ของวันที่หนึ่งเมษายนนะครับผมให้เด่นสอง สาม หนึ่งนะครับเด่นสอง สาม หนึ่งนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเด่นสอง สาม หนึ่งนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับช่องอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับ ย้อนกลับมาดูผลรางวัลของวันที่ยี่สิบเก้ามีนากันก่อนนะครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนานะครับ ผลรางวัลนะครับที่ออกไปนะครับก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสองสี่สองศูนย์นะครับ ผลรางวัลของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ผมให้เด่น หกแปดสองนะครับเด่นหกแปดสอง และเลขสองตัวนะครับมีสี่สองนะครับเข้าตัวกลับนะครับทุกคนเข้าตัวกลับ สำหรับเลขสองตัวนะครับเข้าตัวกลับนะครับ อยู่ในกลุ่มสูตรก็จะมีสี่สองนะครับตรงนี้นะครับ สำหรับหวยลาวพัฒนาประจำวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็เข้าตัวกลับนะครับสี่สองสองสี่นะครับ ไปตามกันต่อครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่หนึ่งเมษายนนะครับหวยลาวเราก็เข้าเป็นงวดที่แปดไอ้งวดที่เก้าแล้วนะครับงวดที่เก้าเนาะ ของวันที่หนึ่ง ของวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมให้เด่นสอง สาม หนึ่งนะครับ เด่นสอง สาม หนึ่งนะครับทุกคน กลุ่มสูตรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เด่นสอง สาม หนึ่งนะครับ สามตัวนะครับสามตัวก็จะมี สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า สอง ห้า สาม สอง ห้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก แปด ห้า แปด ห้า สามนะครับ สำหรับเลขสามตัวนะครับ สองตัวบนล่างนะครับสองตัวบนล่างก็จะมีสอง สาม สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม เก้า เก้า สอง ห้า แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้านะครับ สำหรับเลขสองตัวนะครับ หวังว่าจะนำไปเสี่ยงโชคถูกกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ตรงกันกับ หวยรัฐบาลไทยนะครับวันที่หนึ่งเมษายนเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับหวยลาวพัฒนาของอาจารย์โอเล่บ้านนานะครับก็ฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ